นายสอนไช สีพันดอน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว หรือ สปปลาว ตั้งแต่เดือนธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสอง ประวัติย่อ เกิดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ที่แขวงจำปาสัก ประเทศลาว เป็นบุตรชายของนายคำไต สีพันดอน อดีตประธานประเทศ และผู้นำสำคัญของพรรคประชาชนปฏิวัติลาว จบการศึกษาด้านเศรษฐศาสตร์และการบริหาร เคยดำรงตำแหน่งสำคัญหลายตำแหน่ง เช่น รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี บทบาททางการเมือง เป็นสมาชิกกรมการเมืองของพรรคประชาชนปฏิวัติลาว มีบทบาทในการขับเคลื่อนนโยบายเศรษฐกิจ และการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อสืบต่อการบริหารประเทศหลังจากพันคำ วิภาวัลย์ จุดเด่น สืบทอดสายการเมืองจากครอบครัวผู้นำสำคัญของลาว มุ่งเน้นการพัฒนาเศรษฐกิจ การลงทุนจากต่างประเทศ และการเชื่อมโยงภูมิภาค